สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังเนาะอะไรเงี้ยคือคือคนเราเนี่ยบางทีเราคิดว่าเราแบบออกกำลังกายเนาะดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ย โรคร้ายแรงคงจะไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกอะไรเงี้ยค่ะ คือเคสนี้นะคือเขาแบบดูแลสุขภาพตัวเองดีมากออกกำลังกายประจำเลยแล้วคือแบบหุ่นนี้คือแบบดูสุขภาพแข็งแรงนักกีฬาเลยดูแบบหุ่นแบบเป็นนักกีฬาเลยแหละอะไรเงี้ย แต่คือแบบวันนึงเนี่ยคือเขาก็แบบอยู่ๆก็คือแบบเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ แล้วก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเนาะ แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยต้องหยุดงานมาดูแลเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็จากไปแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกเคสนึงก็คือแบบน้องนักเรียนเนาะอายุยังไม่ถึงสิบห้าเลยป่วยป่วยเป็นมะเร็งรักษามานานมากเลย เดินทางระหว่างบ้านกับโรงพยาบาลแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่โรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ ชีวิตในวัยเรียนคือแบบไม่มีเลยเพื่อนในแบบวัยเด็กอะไรเงี้ยคือแบบเขาห่างหายจากสังคมแบบนี้ไปเลยเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่การเจ็บป่วยเนี่ยก็ยังมีเวลาให้ครอบครัวได้ดูแลเนาะ ยังมีเวลาให้ครอบครัวทำใจ แต่หากว่าแบบ ประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจากไปกระทันหันอะไรเงี้ย ไม่มีเวลาให้ครอบครัวทำใจเลยอันนั้นก็คือแบบ ก็เศร้าอีกอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าจำเป็นต้องเลือกเนาะหรือว่าให้เลือกอะไรเงี้ยคือขออนุญาตไม่เลือกเลยทั้งสองเหตุการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายแรงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเนี่ย เพราะอยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตเลยจริงๆค่ะแต่เหตุการณ์พวกนี้ ไม่มีใครบอกเราล่วงหน้าเนาะแล้วก็ไม่มีใครบอกเราด้วยว่าเราจะเจอหรือไม่เจอ